สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่อง TocaWorldCute Thai ช่องที่จะพาน้องๆไปค้นหาความลับและเคล็ดไม่ลับในเกม Toca Life World เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าน้องๆทุกคนจะสบายดีกันนะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวพี่คิดถึงน้องๆมากๆเลยล่ะค่ะ จากที่ห่างหายการทำคลิปไปนาน ในวันนี้เพื่อที่จะให้หายคิดถึงกัน พี่จะพาน้องๆไปหาไอเทมน่ารักน่ารักในเมืองฟรี เมืองบ๊อบซิตี้ค่ะ น้องๆชอบไม่ชอบไอเทมชิ้นไหน หรือมีไอเทมน่ารักอะไรที่น้องๆชอบ คอมเมนต์บอกพี่ บอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ และคลิปในวันนี้ไม่ได้จะพาน้องๆไปตามหาไอเทมน่ารักน่ารักเท่านั้นนะคะ เราจะหาไอเทมไปแต่งบ้านฟรีกันค่ะ ไม่พูดมากแล้วค่ะ เราไปตามหาไอเทมกัน ไปที่บ้านริต้ากันค่ะ ไอเทมชิ้นแรกก็คือ เครื่องทำกาแฟหมีน้อยสีแดงอันนี้ค่ะ จิบกาแฟสบายใจจังเลย ไอเทมชิ้นต่อมาก็คือ snowball อันนี้ค่ะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก ในบ้านของริต้าก็มีของใช้น่ารักน่ารักเยอะแยะเลย ขอยืมเอาไปแต่งบ้านหน่อยนะริต้า รวมไปถึงไอเทมน่ารักอีกชิ้นหนึ่งค่ะ บัวรดน้ำช้างน้อยสีเหลืองอันนี้ น่ารักมากๆเลย และไอเทมน่ารักชิ้นต่อมานะคะก็คือกล้องโพลารอยด์สีฟ้าอันนี้ค่ะ ถ่ายรูปออกมาจริงๆได้ด้วยนะ จริงๆแล้วเขามีอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ จะอยู่ที่ไหนนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ สถานที่ต่อไปไปที่โรงละครค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมาถึงแม้จะไม่ใช่ไอเทมนะคะ แต่พี่ก็จะถือว่าเป็นสิ่งของที่น่ารักที่อยู่ในเมืองฟรีค่ะ นั่นก็คือเด็กน้อยมนุษย์หินค่ะ ไม่ใช่มนุษย์ยุคหินนะคะน้องๆ แต่เป็นมนุษย์ที่เป็นหินจริงๆเลยค่ะ เราต้องเลื่อนฉากให้เป็นอันนี้ก่อน ทาดาน น้องอยู่นี่ไง น่ารักมากเลยค่ะ เอาอมยิ้มไหมจ๊ะ และไอเทมน่ารักที่พี่ชอบอีกชิ้นหนึ่งในสถานที่นี้ก็คือไม้กายสิทธิ์นางฟ้าค่ะ อยู่บนชั้นบนสุด แกว่งๆแล้วมีประกายวิบวับวิบวับด้วยค่ะน้องๆ ไหนๆก็มาที่โรงละครแล้ว ก็แวะหยิบชุดมาสัก สองสาม ชุดแล้วกัน แล้วก็ที่หนีบผมด้วย เอาไว้ใช้ที่บ้านฟรีกันดีกว่าค่ะ ต่อไปเราไปกันที่ร้านตัดชุดกันค่ะ แวะมาช้อปปิ้งชุดสัก สองสาม ชุดนะคะ อ้าว ครัมเป็ตน้อย สวัสดีจ้า และไอเทมน่ารักที่นี่ก็คือ กระเป๋าสามใบนี้ค่ะ น่ารักทั้งสามใบเลย น้องๆชอบใบไหนกันบ้างคะ ก่อนที่เราจะไปตามหาไอเทมน่ารักชิ้นต่อไปนะคะ พี่ขอแวะไปที่ร้านตัดผมก่อน เพื่อที่จะมาเอานิตยสาร แล้วก็ขวดครีม ผ้าเช็ดตัว เอาไปใช้ในบ้านฟรีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปกันที่ร้านขายของค่ะ ไอเทมน่ารักชิ้นต่อไปก็คือ กล้องโพลารอยด์สีชมพูอันนี้ค่ะ ถ่ายรูปออกมาได้ด้วยนะ ไอเทมชิ้นต่อมาที่พี่ชอบมากๆ ก็คือ กรงหนูแฮมสเตอร์อันนี้ค่ะ ส่วนตัวแล้วพี่ชอบเลี้ยงสัตว์มากๆเลย น้องๆชอบเลี้ยงสัตว์ หรือว่าที่บ้านเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ และในร้านขายของน้องๆก็สามารถนำของต่างๆไปใช้ในบ้านฟรีได้นะคะ เช่น ซีเรียล เมล็ดพืช หม้อหุงข้าว กาน้ำ แล็ปท็อป อะไรก็ได้ค่ะ หยิบไปได้เลย ไอเทมน่ารักชิ้นต่อไปก็คือ แมวนางกวักอันนี้ค่ะ ไหนๆก็มาที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแล้ว ขอยืมถาดรองซูชิกับตะเกียบเอาไปใช้ที่บ้านหน่อยนะคะ และไอเทมชิ้นต่อมาค่ะ แก้วกาแฟอันนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะน้องๆ แถมยังเอาไปใช้ในบ้านของเราได้ด้วย สถานที่ต่อไปไปที่โกดังแมวกันค่ะ ที่โกดังแมวก็จะมีของใช้น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยทั้งเครื่องเขียนและตุ๊กตา แต่ไอเทมที่น่ารักที่พี่คัดสรรมาให้น้องๆในวันนี้ก็คือ เซ็ตน้องแมวลายจุดสีเทาอันนี้ค่ะ มีทั้งเจ้าแมวน้อย ที่นอนของน้อง มีกระเป๋า แล้วตรงนี้ก็มีชุดฮู้ดเข้าเซ็ตกันด้วยนะคะน้องๆ พี่ชอบเซ็ตนี้มากๆเลยค่ะ จะต้องไปแต่งในบ้านฟรี และไอเทมน่ารักชิ้นต่อมาก็คือ ชุดแมสคอตสล็อตอันนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็รวบรวมของใช้ที่เราจะเอาไปแต่งในบ้านฟรีกันนะคะ น้องๆชอบชิ้นไหนก็หยิบมาได้เลย มีชุดนอนกับที่คาดผมเข้าเซตกันด้วยนะคะ สถานที่ต่อไปไปที่ไปรษณีย์กันค่ะ อย่างที่น้องๆทราบกันดีนะคะ ทุกๆวันศุกร์เกม Toca Life World เขาจะส่งของขวัญมาให้เราในไปรษณีย์ ซึ่งของขวัญแต่ละชิ้นนั้นก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เรายังสามารถเอาไปตกแต่งบ้านฟรีของเราได้ด้วยนะคะ และไอเทมน่ารักที่พี่ชอบในไปรษณีย์ก็คือ การ์ดสามใบอันนี้ค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาแฮมเบอร์เกอร์นี้ด้วย นี่จับคู่ เข้าเซตกันได้เลยค่ะ และนี่ก็คือไอเทมน่ารักในเมืองฟรีที่พี่รวบรวมมาให้น้องๆนะคะ และนี่ก็คือของที่เรารวบรวมมาจากเมืองฟรีค่ะ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลย ได้ข้าวของเครื่องใช้มาเยอะแยะแล้ว เราไปแต่งบ้านฟรีกันค่ะ เริ่มจากทาสีผนังและพื้น และนี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ พี่เอาชั้นวางเสื้อผ้าไว้ตรงนี้ โซนถัดมาห้องนอนค่ะ ชั้นเก็บของก็จะเยอะๆหน่อย แล้วก็ต้องมีโต๊ะทำงานเอาไว้เรียนหนังสือ ถัดมาค่ะ ห้องรับแขก ติดทีวี ชั้นหนังสือก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ พี่ชอบอ่านหนังสือค่ะ ปูพรม วางโต๊ะไปเป็นอันเสร็จค่ะ ห้องต่อมาค่ะ ห้องครัว วางเตาไว้ตรงนี้ ติดตู้เย็น ติดชั้นวางของเข้าไป ติดไฟซะหน่อย แล้วก็ต้องมีโต๊ะกินข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเอาสิ่งของต่างๆที่เราไปรวบรวมมา จัดเรียงบนชั้นให้สวยงาม เราไปเอาของขวัญประจำวันศุกร์มาแต่งบ้านกันค่ะ พี่เอาคอมพิวเตอร์ กระเป๋า กระเป๋าดินสอ เซตนี้น่ารักมากๆ ต่อไปแต่งห้องนั่งเล่นค่ะ เอากรงแฮมสเตอร์ อาหารน้องมาวาง เอากล่องมาใส่หน้ากากอนามัย เอานิตยสารมาวาง เอาหนังสือมาเรียง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ห้องครัว มีกระถางต้นไม้เอาไว้ปลูกผักปลูกดอกไม้ด้วยค่ะ จัดเรียงอาหารใส่ตู้เย็น เรียงเครื่องปรุงบนชั้น แถมค่ะน้องๆ เรามาทำซูชิกันค่ะ ใช้ข้าวรวมกับปลา ข้าวกับกุ้ง ข้าวกับไข่ ทาดาม ได้เป็นซูชิเซต วางบนถาดซูชิน่ารักมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บ้านฟรีของพี่ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ หายคิดถึงกันบ้างหรือยัง ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube โทค่าเวิร์ดคิวไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย